ตำรวจได้แล้วประชาชนเอา
ขอบคุณคุณแม่เอค่ะ จักน้อยแม่สีชมพู่อยู่บ่ได้ลูกได้บัดกูว่า
เออไปเอาน้ำแม่ผู้กองเพิ่นเอามาให้
โอ๊ย กูไปหาน้ำคุณตำรวจ
นั่น
เอิ้นไผนอบัดนี้เนาะ
เอิ้นเฮาล่ะเขาได้แล้ว
เอ๊ะโอ้ได้ นี่มันยังเป็นตำรวจของจริง
ขอบคุณค่ะ คุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะท่านพันตำรวจตีชวิตนามวาดกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ปีหน้าฟ้าใหม่ขอให้เป็นพันโทพันเอกไปเลยค่ะจ้าจ้า
โอเค
ขอบคุณมากๆค่ะ
นี่แหละตำรวจตัว
เอาไม่เพิ่นเว้าแน่จะเข้า
เอา จะมักไม่ปานนั่นติพี่
เอาเพิ่นเว้าแน่ คนเบิ่งยังสงบ
นี่ มื้อนี้มารักษางาน
เออ
อย่าตีอย่าขากันเด้อ
เนี่ย
ตีกันมันบ่ดีสีกันมันยังมวนพะนะ
นะ
ยอด
ตายไม่เยเด้
ไปเมื่อประเทศไทยเห็นสารวัตรศรีบุญเรืองนี่ละเบ้าถือใจครับ
เว้าถือใจกูคัก
แมนแล้ว
พอแล้วใจกูคัก
อันนี้เบ้าถือใจปะนี่
บัดของกูเข้ามาจะสแตกแม่มึงแน่
นั่น
สแตกเข้าไปน้ำกระท่อมกูบอกแกเทว่าจะสแตกหลาย
อันเดี๋ยวแสดงว่าผัวเจ้าเมาน้ำกระท่อม
มันเมาน้ำกระท่อมมันคิดว่ามันเป็นตำรวจ
บอ
ลักสุดตำรวจใส่เมื่อวานเนี่ยคิดว่าเป็นพระ ไปลักผ้าเหลืองพระมาห้อมมินทบาทอยู่เบิดมือเบิดขึ้นแม่ สันดานหมา แดกว่าวันละไปแช่ตู้เย็นปนกับน้ำตาลสดกูอีก
เอามันเอาไว้จะกินมื้อหลังเนาะ
เอากูเป็นโรคเบาหวานเมื่อเช้าว่าจะไปกินน้ำตาลสดไปปอดเปิดพอดน้ำกระท่อม
เป็นจังได
กูกับฟาดซะสองขวดเบิดเอ็ดแสด
กินน้ำกระท่อมเมื่อสองขวดอาการเป็นจังได
หลังจากนั้นกูแบกมีดเขาตัดอ้อย20 ไร่กูตัดแล้วมือเดียวว่าเขาห่มจักเทีย ขึ้นเบิ่ง ให้ว่าเขาเหมารถมาแก้อ้อยมาจะเลียเทว่ามารับจ้างตัดอ้อยไม่ไงตัวข่อยตัดมาไหนตัดมาไหนกูแล้วเบิดไปแห้งวันสันดอก
เขาก็เลยขี่รถหนีเลย
เขาด่ากูก็หมาเนี่ยฮะกูว่ามีคำบอก เป็นย้อนมึง มึงจะสั่งอีกจักเทียบันรุ่นน่ะ
ก็ขยันครับแก
นี่บักนึงนี่บักนึงมันมาสั่งยังอยู่นี่
เอา ลวงใส่กูซ้ำมัน
มานำกันสองคนกับสิสองคนนี่แม่นบ่
นี่แซ่บเด้อเอาให้ใส่
เอาให้ใส่มันมาเป็นหน้าที่ของมึงใส่ให้ตาแตกแม่มยังว่ามันของมึงแม่
เอา
มึงมาแต่ใส่
อุ้ยมาแต่ญี่ปุ่นได้เก๋หมู่บ้าน
โอ้
ปาดไปญี่ปุ่นมึงไปสั่งยังอยู่ญี่ปุ่น
แมน ภาคหนังครับ
เอ้าเก่งปะนั่นติภาคให้กูเบิ่งดู
ห่วย ต้องมีผู้แปลเด้
บ่ยากมึงภาคเสผัวกูแปล แปลได้บ่พ่ออีหนู
แปลได้อยู่แม่อีแมว
ว่า ในเรื่องมีอยู่สองคนพอใส่กับแม่ยิ่ง
มึงภาคไป
คิสุโกะที่จีสุสที่ที่คือสุนัน的是些所造的了，给其实所的这些所造的个个都还是些是。
แปร
แปล
อีฮิโตะ
ห่วย
เดี๋ยว
เนี่ย
ผู้ใดหีโตเดี๋ยวนี้
เอาซื้อนางเอกหนังญี่ปุ่นดิ
แม่นั่นแหละมีสลีสโลโอสโลโอเนี่ยมีแต่ญี่ปุ่นล้วนๆ
บ่ เอาไม่เลย
อีฮิโตะ ครูบอกมาโรงเรียนมึงทำไมไม่มา มาก็มาสายนิสัยไม่ดีกางเกงในก็ไม่ใส่เดี๋ยวครูตี
ใส่กางเกงในกับว่าใจให้ล้มผัดกับโปงเพิ่งเวิร์บไปเนี่ยจังได้ หามึงเอ้ย
哎，
พูดเพิ่นแก้ตัว
แปลสารวัตร
แปลทำไม
ห้าขวดท้องคนได้เหรอ
เนี่ย
บอกให้แปลบ่จะเบ้าน้ำก้นมัน
เอาก่อนมันสิว่ามันก็อารัมมาบทก่อนเนาะ
โอสาทยายไป
เออ
เชิญคุณตำรวจแปล
อาจารย์อสุจิคะ
ไปอีกอสุจิ
เอาซื้อคู่ใหญ่
มีสลีสุเรียกว่าคู่ใหญ่ญี่ปุ่นเหม็นหันละ
พอ พอ
ซื้อพอ
แมนแมนแมน
อาจารย์อสุจิคะหนูไม่ได้มาโรงเรียนเมื่อวานนี้หนูลืมมีดแหลมสอหนูไม่ได้แหลมสอมาค่ะ
ประเทศไทยเขาใส่ปากกาจะปางหาหรืออีเหี้ย
นี่ละสิ่งที่เห็นในคู่โมโหนั่นน่ะ
ด่าข้อมันตายหลดคู่
这个，你意思那个这个是是那个多少啊？
แปล
อีฮิโต ครูบอกมาโรงเรียนทำไมไม่มามาก็มาสายนิสัยไม่ดีแถมพาเพื่อนเอาก๋วยเตี๋ยวมากินโรงเรียนด้วย
มันเฝ้ามึงกับเฝ้าคักเนาะเอาหอดก๋วยเตี๋ยวไปสแต็กในห้องเรียนอีแห้งมึง
นักเรียนเสียใจซะแล้ว
ผู้ดาบางหันน่ะ
อืม
ไอ้ที่หันนี่
อืม
โอ้ยอีผากมึง ไห้ยังคือจกหีรวยๆมันไห้ตัวนี้เป็นหนีทำไมหนีหนีทำไมไป
เดี๋ยวจะไปตีมันเห็นยัง
เอามันภาคหนังเซิร์งกันญี่ปุ่นได้บ้างหัน
กำลังวนมาพักข้างหลัง
บ่มวนบ่ต้องมวนบ่ต้องมาภาคบักแซบผัวกูไก่สิแล้วแล้ว ไอ้หยัง
มันเป็นหยังล่ะ
ได้ยินเสียงข้างบ่ได้ซอยเหลียเจ้าของตลอด
มันจากเบา
ซักว่าวเจ้าของ มันจังไรแท้เออเอามาดมเอาเหม็นมาบักขี่ขา แซ่ดเอาอีกแล้ว สันดานหมานี่ อันนี้ยินเสียงข้างบ่ได้ซอยเหลียเจ้าของตลอดไปเดี๋ยวกู4 ปี 4ไอ้กูเทเดียวบักหน้าหมา ลูกอีปึกสี
กำลังแรงใจครับเสียงตบมือสักครั้งให้กับทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ครับ คำเบาคำจาหลุดหลอดออกไปเป็นคำเบาบ่เหมาะบ่ควร